สวัสดีครับ อันนี้ก็คือกล้องสำหรับบันทึกการเดินทางนะครับ ใช้ติดตั้งในรถยนต์นะครับ นี่งานดีมากๆเลยนะครับ กล่องสวยนะครับ พลิกให้ดูรอบๆเลยนะครับ เป็นกล้องระบบ Full เอช ดี นะครับ เป็นกล้องคู่นะครับ หน้าหลังเลยนะครับ มี Night Vision สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับ นี่สวยทุกมุมเลยนะครับ สวยตั้งแต่กล่องเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ กล่องอันนี้ นี่ เราไปแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะครับ แกะมาเราก็จะเจอตัวกล้องครับบรรจุมาในถุงพลาสติกอย่างดีนะครับ นี่ สวยมากๆเลยนะครับทุกคน นี่เป็นไงครับ ด้านบนมีปุ่มหนึ่งปุ่มนะครับ ด้านล่างมีสี่ปุ่มนะครับ มีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกล้อง มีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ มีช่องสำหรับใส่ Memory Card ตัวนี้นะครับ รองรับ Memory Card สูงสุดถึง หกสิบสี่ จิกเลยทีเดียวนะครับ นี่ สวยมากเลยนะครับทุกคน ไปแกะดูต่อดีกว่านะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับสำหรับแปลงไฟเสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ เป็นพอร์ตแบบมินิ ยู เอส บี นะครับ สายเส้นนี้ความยาว สามเมตรครึ่งนะครับ นี่เหลือๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็คือกล้องหลังนะครับ แกะดูเลย นี่กล้องหลังของเขานะครับ มองเห็นได้ในเวลากลางคืนมีไฟ แอล อี ดี นะครับ สามารถปรับมุมมองได้ด้วยนะครับ รถแต่ละคันจะให้มุมมองจะติดตั้งไม่เหมือนกันตรงนี้สามารถปรับทิศทางได้เลยนะครับ เป็นแจ็คแบบแจ็คกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็สายเส้นนี้เอาไว้ต่อกับไฟถอยหลังนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บ ภาพกล้องหลังก็จะปรากฏปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะครับ สายกล้องหลังนะครับ ความยาวเกือบหกเมตรเลยนะครับ ทุกคน ห้าจุดแปด เมตรนะครับ เหลือๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเทปกาวแล้วก็สกรูนะครับสำหรับยึดติดกล้องหลังนั่นเอง อันนี้เป็นตัวยึดกระจกนะครับ จะเป็นแบบกาว สาม เอ็ม ติดเข้าไปแบบนี้ที่กระจกรถของเราได้เลยนะครับ กล้องแบบนี้ดีมากเลยนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าใช้เป็นตัวดูดกระจกธรรมดานะครับ เวลาเราจอดตากแดดปั๊บ เจอความร้อนนะครับ ไอตัวดูดกระจกตัวนั้นก็จะหลุดร่วงลงมา แต่ถ้าใช้วิธีการแบบนี้นะครับ ติดไปยาวๆไม่มีหลุดแน่นอนครับ เขาแถมอะไหล่มาให้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ ข้างในก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวอุปกรณ์แบบเจาะรายละเอียดเรามาดูสเปคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องแบบกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ คมชัดระดับ Full เอช ดี นะครับ มี Night Vision มองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับ นี่ มุมมองกล้องหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาครับ มุมมองของกล้องหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับ หน้าจอกว้าง สามจุดหนึ่งหก นิ้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ เวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ มีการกระแทกแรงๆนะครับ ภาพจะบันทึกอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าเปิดปิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวกล้องกันนะครับ CM1 นะครับ เป็นกล้องที่มีความสะดวกมากเลยนะครับ ทุกคน เวลาติดตั้งก็ง่ายนะครับ เราก็นำอุปกรณ์นี้นะครับ อุปกรณ์ยึดติดกระจกเนี่ยหมุนเข้าไปก่อนนะครับ หมุนเข้าไปในช่องนี้ หมุนหมุนหมุนเลย หมุนให้เรียบร้อยนะครับ เราก็เป็นเล็งนะครับ ทิศทางที่เราจะติดตั้งนะครับ ไปเล็งกับกระจกรถของเรานะครับ ซึ่งมุมมองของแต่ละท่านก็แตกต่างกันนะครับ นี่ ยึดติดแบบนี้ปรับมุมองศาได้เลย แล้วก็หมุนล็อกให้เรียบร้อยนะครับ พอหมุนล็อกเรียบร้อย มันก็จะอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเปิดใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเปิดใช้งานนี่ รุ่นนี้รองรับ Memory Card หกสิบสี่ จิกนะครับ ทุกคน เราก็ใส่ Memory Card เข้าไปเลยนะครับ แนะนำให้ใช้ Memory Card แบบคลาสสิกนะครับ ซึ่งจะมีการอ่านเขียนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ใส่เมมเข้าไปแล้วจะมีเสียงดังคลิกนะครับ เราก็ไปเชื่อมต่อกับไฟเข้าเลย นี่มาจากอะแดปเตอร์ที่จุดบุหรี่นะครับ เสียบเข้าไปเลย ทันทีที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์กล้องจะติดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นโลโก้ dpower ขึ้นมานะครับ พร้อมกับมีการ บันทึกทันทีเลยนะครับ จะเห็นตัวหนังสือสีแดงๆเนี่ยเป็นตัวเลขวิ่งขึ้นมาแบบนี้ แปลว่ากล้องมีการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ดีงามมากๆเลยนะครับ บันทึกเสียงได้นะครับ บันทึกเสียงไม่ว่าเราจะต่อกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ บันทึกเสียงได้หมดเลย อันนี้เราต่อ ไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองต่อกล้องหลังนะครับ นี่ก็คือแจ็คของกล้องหลังนะครับ กล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ง่ายๆเลย ติดตั้งได้เองแบบนี้เลยนะครับ เสียบปั๊บเขาก็ทำงานทันทีเลยนะครับ นี่เราสามารถเลือกมุมมองได้เลยนะครับ กล้องหน้าครึ่งหนึ่งกล้องหลังครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ปิดหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกาดิจิตอลแบบสวยๆเลยนะครับ บอกวันเดือนปีทุกอย่างเลยนะครับ นี่ นะครับ กล้องรุ่น CM1 นะครับ เป็นกล้องที่มุมมองภาพกว้างมากจริงๆเลยนะครับ ดูนะครับ กล้องที่เราทำการบันทึกเนี่ย เห็นแค่เพียงหัวรถคันนั้นเห็นไหมครับ แต่ CM1 เนี่ย เห็นรถคันนั้นทั้งคันเลยนะครับ นี่ทำให้เราเก็บภาพรายละเอียดได้กว้างมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการตั้งค่าใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ นี่ จะเห็นด้านล่างนะครับ ปุ่มตัว M นะครับ ก็คือปุ่มเมนูนั่นเองนะครับ กดค้างเลย เราก็จะเห็นไอคอนแบบนี้ขึ้นมานะครับ การตั้งค่าความละเอียดกล้องโน่นนี่นั่นนะครับ การตั้งค่ารูป การตั้งค่าตรวจจับความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะครับ นี่ สิ่งที่ต้องทำเลยที่ซื้อไปครั้งแรกเลยก็คือการตั้งค่าวันเดือนปีเวลานั่นเองนะครับ เพื่อให้เมื่อมีเหตุการณ์เราจะได้เห็น ภาพที่มีเวลาสแตมป์อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเลือกเมนูตั้งค่าเวลาแบบนี้นะครับ ก็กดปุ่มโอเคเลย นะครับ ก็จะเข้าสู่เมนูตั้งค่านะครับ ส่วนการเลื่อนนะครับ ก็ปรับลูกศร เลื่อนไปที่ตัวลูกศรที่ต้องการได้เลยครับ อย่างอันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ถูกแล้วกดโอเคครับ เดือนห้าถูกแล้วกดโอเคครับ ทีนี้ตอนนี้วันที่ สิบสี่ ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พอตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะกลายเป็น สิ่งที่ถูกต้องนะครับ วันเดือนปีที่ถูกต้องนั่นเอง การตั้งค่าอื่นๆก็ทำแบบเดียวกันนะครับ เลื่อนเลื่อนเมนูแบบนี้ได้เลย อยากเข้าเมนูไหนก็กดปุ่มโอเคเข้าไปแบบนี้ครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วกด M อีกทีนึงนะครับ ค้างไว้ ก็จะออกมาสู่หน้าจอปกติครับ เห็นไหมครับ กล้องมุมมองกว้างสุดๆเลยนะครับ นี่ Full เอช ดี ตัวนี้ขึ้นหน้าจอภาพใหญ่ๆ ภาพก็ยังคมชัดอยู่นะครับ การปรับเปลี่ยนมุมมองของกล้องนะครับ ที่ลูกศรด้านซ้ายมือเลยนะครับ แตะเลย กดเข้าไปนะครับ จะเป็นกล้องหลังอย่างเดียว กดอีกทีจะเป็นอย่างละครึ่งนะครับ กล้องหน้าครึ่งกล้องหลังครึ่งอย่างนี้ อันนี้กล้องหน้าอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นกล้องหลังอย่างเดียวครับ ตรงนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ กลางคืนเนี่ยเวลาฝนตกฟ้าร้องเราไม่ต้องลงมาจากรถนะครับ เรากดดูได้เลยนะครับ ว่าหลังรถเรามีอะไรนะครับ ไม่ต้องเดินลงมาจากรถก็ดูบริเวณด้านหลังได้นะครับ ทีนี้ตัวกล้องหลังนะครับ เขาจะมีสายไฟมาเส้นหนึ่งสีแดงๆนะครับ เราก็ ต่อเข้าไปเพื่อเชื่อมกับเกียร์ถอยหลังได้เลยครับ สายไฟเส้นสีแดงๆของกล้อง กล้องมองหลังนะครับ เราก็เชื่อมต่อกับระบบไฟเข้าเกียร์ถอยหลังได้เลยครับ และเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็จะมีภาพปรากฏขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่พร้อมกับเส้นกะระยะให้เราด้วย พร้อมกับไฟนะครับ แอล อี ดี ติดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับทำให้เราเห็นชัดในเวลากลางคืน นี่แบบนี้เลยนะครับ ทุกครั้งที่เข้าเกียร์ปั๊บภาพจะขึ้นหน้าจออัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ กล้องรุ่นนี้นะครับ ตั้งค่าใช้งานต่างๆง่ายมากๆเลยนะครับ กดที่ปุ่ม M นะครับ ด้านล่างเนี่ยกดค้างไว้แบบนี้ครับ เราก็จะเห็นเมนูนะครับ ซึ่งเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ หมายเลขรุ่นนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ การลบไฟล์นะครับ การตั้งค่า อื่นๆ การปิดเครื่องนะครับ ภาพพักหน้าจอนะครับ สิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรกเมื่อซื้อไปเลยก็คือตั้งค่าวันที่นะครับ วันเวลานั่นเองนะครับ พอเลือกได้การตั้งค่าเวลาก็กดโอเคครับ เราเข้าไปก็จะตั้งค่าวันเดือนปีแล้วก็เวลานะครับ เวลาเกิดเหตุเราก็จะได้ดูเวลาที่ถูกต้องเป็นปัจจุบันนะครับ เมื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับจำเป็นต้องเอา memory card ออกมาดูนะครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ถ้าใครจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ถอด memory มาแล้วใส่กับ อะแดปเตอร์นะครับแล้วเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็ได้ หรือนะครับถ้าเรามีสาย นะครับ ยู เอส บี ที่เป็นมินิมินิ ยู เอส บี แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปกับกล้องนะครับ เราไปเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็สามารถนำภาพต่างๆในนี้ออกมาดูที่คอมพิวเตอร์ได้ทันทีเลยนะครับนี่ ตั้งค่าใช้งานง่ายๆนะครับ ทุกคนมีเมนูภาษาให้เลือกแบบเยอะมากนะครับ ไทย อังกฤษ จีนนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลี รัสเซียนะครับ อะไรต่างๆ ฝรั่งเศสมีหมดเลยนะครับ ภาษาเยอะมากเลยนะครับในนี้ รุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ รองรับ Memory Card สูงสุดถึง หกสิบสี่ จิกนะครับ มีระบบ บันทึกวนอัตโนมัตินะครับ นี่บันทึกวนอัตโนมัติเลยนะครับ ภาพเก่าๆก็จะโดนลบไป ภาพใหม่ก็จะเขียนทับแทนลงไปนะครับ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ เขาจะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับ นี่เวลารถโดนกระแทกแรงๆเนาะ เขาจะล็อกไฟล์ไว้ใน Memory Card เลยนะครับ เราสามารถไปเสียบสายดูก็ได้นำ Memory Memory Card ออกมา แล้วดูในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ CM1 นะครับ กล้องคู่หน้าหลังคมชัดระดับ Full เอช ดี นะครับ กล้องหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา กล้องหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา มี Night Vision มองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับ อุปกรณ์ติดตั้งครบชุดจัดเต็มนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูงนะครับ นี่ต้อง dpower นะครับ CM1 สวัสดีครับ